สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ เช้าวันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาของลุงทรงค่ะ อ่า ซึ่งผ่านมาค่ะคุณผู้ชมเมื่อวันพุธ วันพุธที่ผ่านมาของลุงทรงเข้าบนและล่างค่ะ อ่า แล้วก็มาตามเบิ่งของวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ อากาศยามมื้อเช้าค่ะคุณผู้ชม ลมเย็นเย็นค่ะมื้อนี้ เมื่อคืนเริ่มลมแรงเนาะ ทางบ้านคุณผู้ชมหนาวส่ำใดเนาะค่ะ เมื่อคืน มื้อเช้านี้ เมื่อเช้าตอนหกโมงเช้านะคะ สิบสององศาค่ะคุณผู้ชม กำลังห่มผ้าดีเลยค่ะ สิบสององศาเมื่อคืนตอนห้าทุ่ม สิบเจ็ดองศาเนาะ เริ่มเย็นลงเย็นลงค่ะ บัดสิหนาวก็หนาวมาเอาจังๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ผู้ตื่นแต่เช้าแต่ดึกผู้ไปตลาดเนาะค่ะ คือสิโอ้ยเนาะ หนาวค่ะ หนาว หนาวเย็นเลย เพราะว่ามีลมพร้อมค่ะ ทั้งหนาวทั้งเย็น ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะคุณผู้ชม ได้ยินข่าวว่ามีโรคภัยไข้เจ็บอันใหม่มาเนาะค่ะเนาะ โรคที่มันไม่คาดคิด มาจากประเทศอื่นนี่ โอ้ยค่ะคุณผู้ชม ได้ยินแต่ข่าวก็คิดย้านแล้วเนาะค่ะ ดูแลสุขภาพเจ้าของไว้ให้แข็งแรงดีที่สุดค่ะคุณผู้ชม ภูมิต้านทานเราจะได้เยอะๆเนาะ เอ่อ จะได้บ่ต้องมานั่งหดหู่จนบ่อยากเฮ็ดหยังพู้นเด้ค่ะคุณผู้ชม คันมันเจ็บมันไข้เนาะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพดีแข็งแรงทุกคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ลาวพัฒนาวันศุกร์จินตนาจะรวมเซียนให้ค่ะ เพราะว่า เอ่อ แยกไปคุณผู้ชมก็เบิ่งหน่อยๆเนาะค่ะ เอาเบิ่งแบบว่าในคลิปเดียวเลยนะคะ อืม จินตนาจะเฮ็ดสองคลิปค่ะคุณผู้ชม ลงแค่สองคลิปเท่านั้นนะคะ หลังจากของลุงทรงแล้ว แล้วก็ของ อ่า ลุงทรง แล้วก็ของพ่อเซียนเพ่งเท่านั้นค่ะ นอกนั้น เอ่อ กับเซียนหนองหานค่ะคุณผู้ชม เอ้ย หนุ่มภูพาน ลุงทรง แล้วก็พ่อเซียนเพ่ง นอกนั้นจินตนาจะรวมคลิปเบิดค่ะ รวมไปด้วยกันเลยนะคะคุณผู้ชม จะได้เห็นที่เดียวค่ะ เพราะว่าคันลงแยกคลิปมาแล้ว คุณผู้ชมเบิ่งหน่อยๆ ดูนิดเดียวเอง เพราะว่าช่องจินตนาบ่ดังเนาะค่ะ เป็นช่องบ่ใหญ่ แล้วก็เลขก็บ่ค่อยเข้า เอ่อ เลขบ่ค่อยแบบว่า เอ่อ จั่งใดล่ะคะ บ่ต่อเนื่องน่ะแหมค่ะคุณผู้ชม เข้าอยู่สลับกันเข้าเนาะ แต่ว่า แต่ว่าไม่ ไม่ยาวต่อเนื่องนะคะ พอที่คุณผู้ชมจะติดตามเนาะ จินตนากะพยายามอยู่ค่ะคุณผู้ชม ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเทื่อเพิ่นแนวทางเพิ่นปรับปรุงใหม่นู่นนี่นั่น ค่ะเทื่อมันปังเนาะค่ะเนาะ ค่ะเทื่อมา ยาวๆเลยนะคะ คือจั่งเซียนอื่นๆเพิ่นดังๆนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะค่ะ ตอนนี้ก็อดสาไปซะก่อนเนาะค่ะ ก็อดสามาเกือบปีแล้วค่ะคุณผู้ชม เอ่อ สิบเดือนแล้วค่ะ จินตนาก็เฮ็ดมาแนวทาง อ่า ได้มาจากเซียนต่างๆเนาะค่ะ หลายเซียน อย่างเช่นเซียนหนุ่มภูพาน เซียนหนองหาน แล้วก็ อืม ปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่โคราชค่ะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่นอยู่กับจินตนามาตลอดนะคะเนาะ แล้วก็มาหลังๆมาก็มีลุงส่งเข้ามาค่ะ แล้วก็มี เอ่อ จินตนาก็เฮ็ดสูตรเองนะคะ คะเข้ากันไปค่ะคุณผู้ชม ก็อยากให้แนวทางมาฝากคุณผู้ชมที่แม่นๆดีๆเนาะค่ะเนาะ บ่แบบบ่ให้ผิดหวังซี้นะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมก็พยายามอยู่เนาะ ค่อยๆเบิ่งไปเด้อค่ะคุณผู้ชม บางทีเปรียบเทียบกันกับเพิ่นก็บ่ได้แตกต่างกับเซียนเพิ่นดังๆเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นมี เอฟ ซี ตามเป็น ห้าหมื่นหกหมื่นเนาะค่ะ จินตนาก็เห็นของเพิ่นก็มันก็หลายคู่เนาะค่ะเนาะ สิบสองคู่จั่งซี้ แล้วก็สามตัวอีกซี้นะ สามตัวก็บ่แตก ก็เลยก็ยังมีคนติดตามซี้แหมค่ะ เพราะฉะนั้นของจินตนาก็ค่อยๆตามไปคือกันค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตามเบิ่งหลักสูตรเนาะ สูตรที่เพิ่นเฮ็ดได้ เพิ่นเอาสูตรใดมาจั่งซี้นะคะ ก็ค้ำหาคือกันค่ะคุณผู้ชม เพื่อสิเอามาฝากคุณผู้ชม อ่า ให้เบิ่งแล้วก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะ จะพยายามค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมไปดูแนวทางลาวพัฒนาของลุงส่งค่ะว่าลุงส่ง อ่า สิเข้าอีกบ่ค่ะ มื้อนี้วันศุกร์ จากเข้าสองตัวบนและล่างนะคะ บนกับเข้าล่างกับเข้ามาแล้ว มื้อนี้มาตามเบิ่งค่ะคุณผู้ชม ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ ลุงส่งงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชมเบิ่งอันนี้ก่อนเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมา แนวทางของลุงส่งลาวพัฒนาวันพุธที่สิบแปดค่ะ เพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับสี่ค่ะ คุณผู้ชม มาทั้งเจ็ดมาทั้งสี่บนล่างค่ะ แล้วก็ อ่า เพิ่นให้เจ็ดสาม หนึ่งสี่ค่ะ คุณผู้ชม ผลออกสามเจ็ดแล้วก็เจ็ดสี่หนึ่งค่ะ อันนี้เพิ่นเข่าตัวกลับเนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าเข้าบนล่างค่ะ งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันศุกร์นี้นะคะ วันศุกร์นี้ลุงส่งให้ อ่า วิ่งสองกับเก้าค่ะ บนล่างเด้อค่ะ คุณผู้ชม วิ่งสองกับเก้าบนและล่างนะคะ แล้วก็ จับคู่ให้ค่ะ จับคู่ให้ สองศูนย์ เก้าศูนย์ สองสี่ เก้าสี่ค่ะ แล้วก็ สองเก้าเก้าสองเก้าหกค่ะคุณผู้ชม จินตนาเป็นเบอร์เบอร์ค่ะคุณผู้ชม เก้าสองแล้วก็เก้าหกเพิ่นเน้นให้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้น วงกลมให้เลยค่ะมื้อนี้จินตนาก็เฮ็ดวงกลมตามเพิ่นเนาะปกติจินตนาจะขีดเส้นใต้ค่ะยามผลออกแล้วจังค่อยขีดวงกลมเนาะแต่มื้อนี้จินตนาก็เฮ็ดตามเพิ่นก็คือสองศูนย์กับเก้าศูนย์ต้องมาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นวงกลมให้เลย วงกลมตัวจะออกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมแต่บ่รู้สิออกบ่ออกเนาะก็ พิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชมเบิ่งไปก่อนค่ะ บ่บ่ได้กล้าการันตีว่าสิเข้าเนาะเพราะเป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชม ส่วนเก้าสองค่ะคุณผู้ชมเพิ่นนั่นขีดเส้นใต้ให้อยู่ค่ะเก้าสองขีดเส้นใต้ให้ เพราะเอ่อ ก็เป็นตัวเด่นอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ได้เน้นคือจังขีดอันคือจังตัวอัน ไอ้วงกลมนี่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็สามตัวค่ะเจ็ดสองศูนย์หกเก้าสอง หกเก้าศูนย์ค่ะมีสามคู่ค่ะคุณผู้ชม ทั้งเบิดนี้เป็นเพียงแนวทางค่ะคุณผู้ชม ไปกับบนล่างน้ำค่ะบนล่างน้ำเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดมาบ่มีตัวกลับเนาะค่ะเนาะให้คุณผู้ชมกลับเองค่ะบ่ได้คือของอาจารย์ต่อยเนาะอันนี้เนาะ เอาค่ะคุณผู้ชมแนวทางของลุงส่งแล้วก็จินตนาจะให้คุณผู้ชมได้เบิ่งของ เซียนอุดรไปด้วยค่ะคุณผู้ชมซึ่งเซียนอุดรงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเข้าแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรเข้าตัววิ่ง ร่วมคลิปไปเลยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนารู้สึกว่าสิบ่ทันเวลาเพราะว่า เมื่อยหลายตื่นสายเพราะว่าช่วงนี้งานกีฬาแต่งหน้าเด็กน้อยค่ะก็เลยตื่นแต่ดึกแต่เช้ามาแล้วเวลามันบ่มีค่ะ ค่ะคุณผู้ชม เซียนอุดรเข้างวดที่ผ่านมาเข้าแต่ตัววิ่งนะคะก็คือเจ็ดค่ะคุณผู้ชมจับคู่ให้เฉียดไปเฉียดมาอยู่ค่ะว่าเขาค่ะแล้วก็งวดนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่ยี่สิบวันศุกร์เนาะ ลูกไอเซียนอุดรให้วิ่งเก้ากับสามบนล่างค่ะ เก้าและสามบนล่าง ตัวเลขติดของเพิ่นมีหกห้าศูนย์แปดค่ะ หกห้าศูนย์แปดแล้วก็จับคู่ค่ะหกเก้าหกสาม ห้าเก้าห้าสาม ศูนย์เก้าศูนย์สามแปดเก้าแปดสามค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะเพราะว่าแนวทางของมือนี้เนาะค่ะเนาะ อ่าจะได้บ่ลืมค่ะคุณผู้ชม อ่าต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเซียนอ้ายค่ะคุณผู้ชมรวมคลิปกันไปเลยนะคะของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายของวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมให้วิ่งเก้ากับเจ็ดค่ะ เก้ากับเจ็ดบนล่าง แล้วก็เลขติด จับใส่ประกบกันกับเก้าและเจ็ดก็มีแปด หก ห้า ศูนย์ค่ะ แล้วก็จับคู่ค่ะ คุณผู้ชมจับคู่สองตัวบนล่าง ให้คุณผู้ชมไปกลับเอาเองค่ะ เก้า แปด เก้า หก เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ด ศูนย์ค่ะ สิผ่านมาเพิ่นให้วิ่งหกกับสามเขาแต่ตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม เอาขอขอบคุณหลายๆค่ะเซียนอ้ายเซียนอุดร แล้วก็ลุงส่งค่ะ ที่ให้แนวทาง อ่าลาวพัฒนามาฝากคุณผู้ชมในมือนี้เนาะขอให้มันมานปังๆ ขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมมันมวนๆเด้อค่ะ มือนี้จังใดก็ได้ อ่าจากที่ผู้บ่มานบ่ปังมาตามเซียนดังๆเพิ่นบ่บ่นั่นบ่เข้าแล้วก็มาตามเบิ่งมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ